ร้องหาใคร เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ตอนนี้อยู่วัดนะครับ อยู่วัด
เอ๊ะ เอ้า น่ารักเนาะ นะครับผม
TCU สวัสดีครับ ร้องหากันแล้ว นู่นแม่อยู่ทางโน้น
แม่ลงทาง
นู่น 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 นู่น
เรียกเด็กๆ ครับ มาแบบไม่ได้นัดหมายสินะ ก็คือ
อันนี้คือวัดอะไรเนาะ
วัดบ้านแตน
วัดบ้านแตน
วัดบ้านแตนนะครับ
วัดบ้านแตน
เมืองมหาชัย
คำม่วนนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงวัดบ้านแตน บ้านพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับผม วัดตรงที่บ้านพ่อเลี้ยงเดี่ยวครับผม FC บ้านพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็จะอยู่หน้าวัด FC นะ
ออกเลยแม่นบ่อาจารย์ พระอาจารย์อยู่นี่บ่ครับ อ๋อ พระอาจารย์ไปอยู่ครับ ไป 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 มาเลย
ตอนนี้เราก็ อ้าว เด็กมาทำไม มาทำไม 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 เดี๋ยว สวัสดี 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 สวัสดีครับผม เอ้า อันนี้แม่ป่ะเนี่ย นี่เป็นแม่หรือเปล่า ร้องเนี่ยฮะ ร้องหาใคร อย่าร้อง <laughs> ร้องไม่ไหวสิ ลูกท้องป่องแล้วครับผม ร้องไม่ไหวแล้วนะครับผม ตอนนี้พวกเราก็จะไปเดินไปหาบ้านพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับผม ซึ่งอยู่หน้าวัดนะครับ
มาถึงวัดบ้านแตนแล้วนะครับ เราก็รถมาจอด เดี๋ยวเราจะไปงานบ้านของพ่อเลี้ยงเดี่ยวพี่น้อง
หมู่บ้านนะครับผม
ซึ่งก็เห็นคนเยอะไหมเนาะ บ้านพ่อเดี่ยวคนเยอะแล้ว
ที่ขับรถผ่านมาคนเยอะเนาะ
นะครับผม
เราจะไปบ้านที่มีการจัดงานบุญนะครับ
เราสอบถามหรือเปล่า หรือว่าไง
พ่อเลี้ยงเดี่ยวเนาะ ลูกห้าคน
นะครับ บ้านพ่อเดี่ยวอยู่หน้าวัดนะ แจ๋วแจ๋ว
สบายดี
ละออเนี่ยมันเหมือนเขมรไหม
แปลว่า
สบายดี
ความสุขม่วนชื่น
<coughs> โอ้ ไออยู่พี่น้อง
ก็เลยเป็นเราะนะ เราะออนะ
พูดหน่อย สบายดี
สบายดีผู้บ่าว
สบายดีผู้บ่าว
ชื่อหยังนี่สองคนนี่
สบายดี
ชื่อหยัง
ฮะ นะครับผม วันนี้อาจจะไม่ได้กลับเนาะ หรือเปล่า
กลับไหน
กลับบ้านเรา
งานพรุ่งนี้ยังไม่เสร็จเลย
ให้พระอาจารย์บอกนัดมานี่นะ
ฮะ
พระอาจารย์บอกกลับไปกลับมาทำไม คือน่าจะไม่ได้กลับเลย
เราอะนะ
เออ พอพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะกลับ พรุ่งนี้แหละ
โอ้ นี่มันมืดเลยนะ
นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็เวลาก็จะบ่ายแล้วนะครับ FC ครับ น้องก็คนเยอะเลย อายคน <laughs> นะครับผม เราก็มาเป็นเจ้าภาพเนาะ เจ้าภาพจัดงาน FC นะ งานแจกข้าวหรือทำบุญหาภรรยาของพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับผม ก็คนเยอะนะครับผม FC สวัสดีครับ
เข้าไปโลด
ครับ มาถึงบ้านพ่อเลี้ยงเดี่ยว FC สบายครับ สบายดีครับผม สบายดีครับ สบายดีครับผม ครับ ฮะ ครับผม พอดีพอเพิ่งติ๊กกลับมาเลยครับผม ครับ สบายครับ สบายดีครับ สบายดีครับผม
เป็นได้อันผู้เจ็บท้องหั่นสรุป
กะเจ็บอยู่ เพิ่นกะไข้ขึ้นนี่แหละครับผม ไข้ขึ้นแล้วนะครับ ก็บ่ได้มานำมื้อนี้
โทรหาครูบาเป็นไงครูบาว่า
ครับผม
ลูกเมือแล้วบ่ ครับ แต่คืนนี้แหละ
ตอนนี้เฮ็ดหยังครับเนี่ย เฮ็ดหยังอยู่ครับเนี่ย
เตรียมบุญนี่แหละ โอ้ ห่อข้าวหมากเด้อนี่เด้อ
โอ้ ข้าวหมากนะครับผม โอ้ นะ คุณแม่เตรียมบุญนะครับ เตรียมบุญนะครับ เพิ่นเก็บกระดูกจักโมงครับ เก็บกระดูกนี่เพิ่นสวด
ไป 3 โมง
บ่ 3 โมงครับเนาะ โอ้ ขี่รถไถไปบ่ครับ หรือว่าย่างไป
ขี่รถไถบ่ได้
อ๋อ โอเคครับผม เดี๋ยวไปนำ
บ่ได้เก็บดูกติ ฝัง
อ๋อ ฝังครับเนาะ ฝังเนาะ ฝังครับ ฝัง
ไปสักอนิจจา
สักอนิจจาเนาะครับ โอเคครับผม ครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านพ่อเลี้ยงเดี่ยว FC นะ ก็ดีพ่อๆ กันครับผม
คนบ่อยู่นี่บ่ได้มีคน
คนเยอะผม เต็มครับผม ก็นั่งทำบุญทำกับข้าว FC ครับ สบายครับ สบายครับผม สบายดีครับ ครับ สบายครับผม ครับ สบายพ่อครับ สบายครับ สบายครับผม ครับ <laughs> เอาพวกไพ่ครับบอก โอ้ย ตายแล้ว <laughs> นะครับผมก็สวัสดีพ่อๆ แล้วก็กำลังทำหน้าที่นะครับ ผมก็ตอนนี้มาถึงบ้านพ่อเลี้ยงเดี่ยวแล้วครับ FC ฮะ นั่งเล่นครับ นั่งเล่นกัน เออ คุณแม่ก็เตรียมบุญอยู่นะครับผม รอเอกกี้กับเอกกี้กำลังไปหาโน่น
ใช่
โน่น ด้านโน้นแหละนะครับผม เฮ้ย ครับ ใส่พระไป พระไป พระไปครับ พระ
ครูบาบ่
ครับ
ครูบากลับหลัก 6
บ่
อันเพราะว่าเขาเจ้าสิมาเอากองบุญหลัก 6
อ๋อ หลัก 6
ทานเพิ่นสิมาเอาอยู่วัดเพิ่น
ครับ
เพิ่นมาเอากองบุญให้แล้ว แล้วเพิ่นยังสิมา 3 โมงเพิ่นสิมาเด้
อ๋อ ครับผมครับ โอเคครับผม เนาะ ก็มาถึงบ้าน FC ครับผม
เพิ่นน่ะบ่เมือเทื่อเพิ่นเว้า
บ่เมือได้นะ อยู่นี่ก่อน
จักหน่อยเพิ่นยังมา
บ่ครับ
สิไปอันนั้นอนิจจาอยู่บ่อนเขาเจ้าตายนะ
ฝัง
เขาเจ้าไปฝัง
อ๋อ นะครับ สักครู่ประมาณบ่าย 3 โมง FC ก็จะไปสักอนิจจานะครับผม ตรงที่
อนิจจา
ศพของคุณภรรยาของพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับผม แล้วก็ตามติดทุกสถานการณ์นะครับผม FC โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ